ชวนรู้จักงานแต่งฉบับจีนโบราณ การจัดงานแต่งงานในยุคจีนโบราณมีความสำคัญจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นงานช้างของแต่ละตระกูลเลยทีเดียว เพราะมีรายละเอียดหลักปฏิบัติและความเชื่อที่ฝังแน่นอยู่มากมาย สืบเนื่องมาจากความคาดหวังบรรทัดฐานทางสังคมและลักษณะสังคมยุคศักดินาในสมัยนั้น ว่าแต่พิธีการต่างๆจะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้จีนไทยนิวส์จะขอพาทุกคนไปฟังกันค่ะ หากครอบครัวฝ่ายชายมีฐานะร่ำรวย ผู้ใหญ่จะไม่ยินยอมให้ลูกของตนแต่งงานกับหญิงสาวจากครอบครัวยากไร้ เพราะมองว่าไม่ส่งผลดีต่ออนาคตของตระกูล เหมือนที่เราเคยเห็นเห็นกันในซีรีส์หลายๆเรื่อง ทำให้หลายครอบครัวจึงต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกเจ้าสาวที่แสนจะยาวนาน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานแต่งฉบับจีนโบราณก็คือ ซานชูลิ่วหลี่ สามหนังสือหกพิธีการ หรือขั้นตอนการสู่ขอเจ้าสาวตามประเพณีนั่นเอง สามหนังสือประกอบไปด้วยหนึ่ง พินชู หรือหนังสือมั่นหมายที่ระบุถึงความตั้งใจแต่งงานและการให้คำมั่นสัญญาของคู่บ่าวสาว สอง หลี่ชู หรือหนังสือสินสอดที่ระบุประเภท รายการ และจำนวนของสินสอด สาม หญิงชินชู หรือหนังสือรับตัวที่ฝ่ายเจ้าบ่าวมอบให้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวในวันแต่งงาน เปรียบเสมือนเครื่องยืนยันถึงการรับเจ้าสาวเข้าตระกูลอย่างเป็นทางการ และดำเนินการตามหกพิธีการ ได้แก่ ผู้ใหญ่ฝ่ายชายและแม่สื่อจะเดินทางไปหน้าชาย หรือสู่ขอกับพ่อแม่ฝ่ายหญิง หากฝ่ายหญิงตอบรับ ฝ่ายชายก็จะขอให้แม่สื่อช่วยเว่นหมิง หรือสอบถามวันเดือนปีเกิดของฝ่ายหญิง โดยปีนักษัตริย์ของจีนจะมีบทบาทอย่างมากในขั้นตอนนี้ หลังจากรับแผ่นกระดาษที่เขียนวันเดือนปีเกิดของฝ่ายหญิงมาแล้ว พ่อแม่ฝ่ายชายจะนำกระดาษแผ่นนี้ไปวางหน้ารูปปั้นเทพเจ้า หรือบนโต๊ะบูชาบรรพบุรุษเพื่อหน้าจี หรือขอคำชี้แนะว่าการแต่งงานครั้งนี้จะราบรื่นหรือไม่ หากไม่มีสัญญาณความอัปมงคลใดๆ ทั้งสองฝ่ายก็จะเดินหน้าพิธีแต่งงานต่อ จากนั้นฝ่ายชายจะส่งหนังสือมั่นหมาย และหนังสือสินสอด พร้อมนำสินสอดไปมอบให้กับครอบครัวฝ่ายหญิง หรือการหน้าเจิง และครอบครัวฝ่ายหญิงก็จะมอบของรับมั่นกลับมา โดยครอบครัวฝ่ายชายจะรับหน้าที่หาฤกษ์งามยามดี หรือการฉิงชีสำหรับการจัดพิธีแต่งงานตามตำราโหราศาสตร์ ก่อนจะนำวันที่ได้ไปปรึกษาบ้านฝ่ายหญิง และเมื่อถึงวันแต่งงาน เจ้าบ่าวจะสวมชุดพิธีการเต็มยศเดินทางไปรับเจ้าสาวที่บ้าน หรือการหญิงชิน โดยธรรมเนียมกำหนดให้เจ้าบ่าวไปเคารพศาลบรรพชนของฝ่ายหญิง และรับเจ้าสาวขึ้นเกี้ยว มาทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินที่บ้านของฝ่ายชาย ซึ่งในขั้นตอนนี้ครอบครัวฝ่ายหญิงบางครอบครัวจะนำน้ำสะอาดสาดตามหลังเกี้ยว เพื่อสื่อว่าลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้ว ก็ถือเป็นคนของฝ่ายชาย เสมือนน้ำที่สาดออกไปนั่นเอง ซึ่งในอดีตหากบ่าวสาวไม่ปฏิบัติตามซานชูเลี่ยวหลี่ ก็จะถือว่าการแต่งงานนั้นไม่สมบูรณ์ นอกจากนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เนื่องจากขบวนที่ไปรับเจ้าสาวจะออกเดินทางพร้อมกับการเป่าปี่ตีฆ้อง และการเชิดสิงโตตามประเพณี พี่ชายหรือน้องชายจะเป็นคนอุ้มเจ้าสาวขึ้นไปนั่งบนเกี้ยว เพื่อเดินทางไปที่บ้านฝ่ายชาย เมื่อไปถึงจะมีการข้ามอ่างไฟ เพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายที่อาจจะตามติดมาระหว่างทาง รวมถึงอธิษฐานเป็นในๆว่าขอให้ชีวิตคู่ของบ่าวสาวโชติช่วงเหมือนดั่งกองไฟ จากนั้นเจ้าบ่าวจะใช้ไม้คันชั่งเปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวออกเพื่อไปทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินหลังเสร็จพิธีบ่าวสาวจะคล้องแขนกันดื่มสุรามงคลเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าการแต่งงานได้เชื่อมทั้งสองให้กลายมาเป็นคนคนเดียวกันสังคมประเทศจีนในอดีตมีความไม่เท่ากันอย่างมากระหว่างชายและหญิงเห็นได้จากการซื้อขายภรรยาการรับอนุภรรยาการคลุมถุงชนและการฉุดมาแต่งงานฝ่ายชายที่มีอำนาจมีสถานะในสังคมและมีเงินทองก็สามารถมีภรรยาได้หลายคนกลับกันฝ่ายหญิงไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะเลือกสามีได้อย่างอิสระและสิทธิ์ที่จะแต่งงานใหม่เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตหรือถูกสามีทอดทิ้งเธอก็จะต้องเป็นม่ายไปตลอดชีวิตแต่หลังการปฏิวัติสังคมจีนก็ได้มีการเปิดกว้างมากขึ้นมีเสรีภาพในการแต่งงานและเริ่มมีความเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิงซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดการแต่งงานแบบศักดินาที่ดำเนินมาเป็นเวลาหลายพันปี